ไหนแต่งตัวเป็นนักสู้ฟันข้าวเหนียวเลย
ช่วยเราด้วยนะ
ใครอ่ะ
เราเป็นคนดี
ใคร
ไอ้พวกนั้นมันเป็นคนร้ายมันไล่ฆ่าฉันมาเพราะรูปหล่อ
ใครวะ
วันนี้เหรอ
ฉันมาคนเดียวฉันสู้มันไม่ได้
แล้วฉันเป็นใครโดนไล่ฆ่ามาเนี่ยเป็นใคร
เราเองให้นามว่าเทพประธานเป็นกษัตริย์แห่งแผ่นดินเสรภูมิ
เทพประธาน
เจ้า
ถอยบังคมเจ้าค่ะ โถ่โถแก
ตกใจเนี่ย
ฉากแรกมันไม่ดีไง
อ๋อ
ฉากแรกผ่านมาถึงฉากเราเลยละ
เราเป็นเจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องมากพิธีนะ
เป็นยังไงกันพระองค์ท่านไปโดนอะไรไปโดนไล่ฆ่ามาไงทำไม
เราเทพประธานเนี่ยมีพี่น้อง3 คนคนโตให้นามว่าเสด็จพี่เทพราชคนที่สอง ใครเรียกป๊อกเหรอ
ไม่มีมันดังแป๊ด
คนที่สองให้นามว่าเสด็จพี่เทพฤทธิ์
เทพฤทธิ์
ส่วนเราเทพประธานเป็นคนสุดท้อง
ประธาน
เสด็จพี่เทพฤทธิ์ใส่ร้ายเราทำให้เสด็จพี่เทพราชหลงเชื่อจึงในประเทศเราออกมานอกวังหลวง
คุยอะไรกันวะ
เราออกมาจากนอกวังยังไม่ทันไรเลยมีพวกโจรมาดักฆ่าเราแล้วพอรูปหล่อช่วยสันนิษฐานทีสิ ว่าใครเป็นคนใช้พวกมันมา
โอ้งั้นก็เดาไม่ยากเลยพระเจ้าค่ะองค์ที่ใส่ร้ายพระองค์ท่านก็คือองค์เทพฤทธิ์ก็คงจะจ้างให้พวกนี้มาฆ่าพระองค์อีกทีนึงนั่นแหละ
เราก็คิดแบบนั้นเหมือนกันถ้าอย่างนั้นพ่อรูปหล่อ ช่วยฉันด้วยนะฉันมาคนเดียวฉันสู้พวกมันไม่ไหวจริงๆระวังตัวด้วยนะ
ได้เลยพระเจ้าค่ะผมฉันมาเสริมแล้ว
พนม
ทำไม
มานี่เลย ช่วยกูที
โอ้โห เหม็นไหมแล้วเหม็นมึงเนี่ย
ปากสนิท
สนิทเลยเหรอ
ช่วยกูที ไอ้ชุดแดงเนี่ยมันเป็นคนร้ายพวกกูเนี่ย5-6 คนเนี่ยเป็นคนดีมันไล่ฆ่ากูมาช่วยกูที
นะ ไม่จริงหรอกเขาน่ะคนดีมึงน่ะคนร้าย
มึงรู้ได้ไง
ก็เขาบอกกูว่าเขาคนดีอ่ะ
กูก็บอกกับมึงอยู่ว่ากูเป็นคนดี
ก็มึงเสือกบอกที่หลังเขาอ่ะ
อันนี้ว่ามึงจะช่วยไม่ช่วย
ฮะ
มึงจะช่วยไม่ช่วย
ไม่ช่วย
มึงถอยไปดิ
กูไม่ถอย
ไปมึงถอยไป
กูไม่ถอย
กูมาเยอะกว่ามึงถอยไปมึงไม่อยากตายมึงถอยไป
ระวังตัวนะพ่อรูปหล่อ
กูไม่กลัว
มึงไม่กลัวเหรอทำไม
กูไม่กลัวไง
มึงมีฝีมือเหรอฮะ
โอ้ฝีมือเนี่ยกูยิ่งกับฝีปากกูอีก
ทำไม
จริงๆนะเนี่ยอย่างนี้เนี่ยกลัวหัวโขก
เอาหัวโขกเหรอนี่กูหลบมึงโขกมากูหลบนี่กูตบ
โอ้โหเนี่ยและขานี่ยันนะเตะปั๊บ
หลบได้นี่หลบเกี่ยวตบ
ตอกกลับ
ตอกนี่เอื้อไปหยิบไม้หันมาฟาด
ตอก
ตบ
ทัดมาลา ฟาดหาง อย่าไปยอมอย่าไปยอมต่อยปาก
ต่อยปากหลบตีปาก
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
อย่าไปยอมสู้เขาสู้เขา
เออ
เอาไอ้เข่าหลบตีปาก
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
เตะตัดขา
ขาตี
สู้เขาสู้เขา
มึงถนัดยุอย่างเดียวเหรอวะ
ฆ่าไม่ให้หมดเลย
ระวังตัวนะพ่อรูปหล่อ
เอา เฮ้ย
ระวังนะ
เอา เฮ้ย
ระวังตัวด้วยนะพ่อรูปหล่อ
เฮ้ย เฮ้ยคนหนึ่ง มาแล้วครับโอ้ย
มีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มีพระเจ้าค่ะ
ปลอดภัยดีนะ
ปลอดภัยพะยะค่ะ
ดีแล้วดีแล้วขอบใจมากเลยพ่อรูปหล่อที่มาช่วยเราเอาไว้
เอาเฮ้ย
หนีมาได้7 วันเอ้ย7 วันที่ข้ารอดตาย
ร้องเหมือนคนลาเลย
งานที่แล้วร้องอีกเพลง
เพลงเยอะ
พวกมึง ลุมทำร้ายกู กูเจ็บจำฝังใจ มึง แล้วก็
เฮ้ย โอ้มึงกินด้วย
มีชิมด้วย ขอบใจมากนะขอบใจมากเลยพ่อรูปหล่อ ฝีมือดีกันทุกคนเลยขอบใจมากจริงๆถ้าหากว่าเราไม่ได้พ่อรูปหล่อช่วยเราเอาไว้ ป่านนี้เนี่ย ป่านนี้เราเทพประธานคงตายไปแล้วแน่ๆเลยพ่อรูปหล่อ
พระองค์ท่านไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันนั้นต้องขอบใจพระองค์ที่กระหม่อมฉันได้มาช่วยพระองค์ไว้
ทำไมเราต้องขอบใจพ่อรูปหล่อสิถึงจะถูกต้อง
โอ้ยไม่ได้อย่าไปพูดให้ใครฟังนะอายเขาตายห่าเลย
ยังไงล่ะ
ก็พระองค์ไม่ได้ใช้กระหม่อมฉันมาช่วยหม่อมฉันเสือกมาช่วยพระองค์เองเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าเราเข้าใจแล้วพ่อรูปหล่อน่ะยินดีและก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือเราเอาไว้ ฝีมือดีมีชื่ออะไรกันบ้าง
ผมชื่อบัญชาครับ
บัญชา
บรรลัย
อันนี้ว่าใคร
ชื่อผมครับ
ชื่อบรรลัย
บรรลัย
โอ้โหพ่อแม่คิดอะไรอยู่เนี่ยตั้งชื่อนี้ให้เนี่ย
เกิดปุ๊บเขาตั้งชื่อนี้ปั๊บเลยครับ
โอ้โห แล้วเราล่ะชื่ออะไร
บันผงพระเจ้าค่ะ
มีบันด้วยเหรอ
มีพันด้วย ฝีมือดีมีงานการทำกันแล้วหรือยัง
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีงานทำ
ครับกำลังหางานทำอยู่ครับ
สนใจอยากจะเป็นทหารหรือเปล่า
โอ้ เป็นทหารเลย
เป็นทหาร
เออแล้ว
ก็ดีไง
เป็นทหารนี่ได้เงินไหมครับ
เป็นทหารเนี่ยเขาก็มีเงินเดือน เงินเดือนได้เยอะด้วยนะอยากจะได้เท่าไหร่ล่ะ
จริงไหมเนี่ย
ว่า
ได้เท่าไหร่เจ้า
ขอบคุณนะครับ
บรรพงรับรางวัลก่อน
เจ้า
รับรางวัลกันก่อนครับ
ฮะ
ขอเวลานิดนึงครับ
ได้เท่าไหร่คุยกับฉันก่อนดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวคุยด้วยเดี๋ยวคุยด้วย
เรื่องมันเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมอยู่บ้านเมียไม่คุยด้วยไง
กลับไปคุยกับเขาก่อนซิ
ขอบคุณป้านุชนะครับ
ขอบคุณนะครับ
คุยคุยพระเจ้าค่ะแต่คุยกันเสียงดังมาก
เขาอยู่ชั้นล่างหรือเปล่า
คุยกันแบบตะคอก เออนั่นแหละ
คนเลว
เฮ้ยมึงว่าเขาเหรอ
ว่าอะไร
ไอ้ชุดฟ้า
มึงว่า
หัวหน้าไหมมึงว่าหัวหน้า มึงว่าไง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงว่าไงเนี่ย
ผมว่ามันครับ
อ๋อ
ผมว่าไอ้คนนี้ครับ
พอดีว่ายืนซ้อนกันพอดี
อ๋อ ยืนเขายืน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่ได้จ่ายค่าตัวไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไม่ครบอีกแล้ว
ไม่ทันละ
ทำไมอ่ะ
เบิกล่วงหน้ามาแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ อยากทำงานอยากเป็นทหาร
ครับอยากเป็นครับ
เก็บเงินจะไปแต่งงาน
เดี๋ยว อยากได้เท่าไหร่แต่งงาน
10 หมื่น10 หมื่น
10,000เพราะเป็นทหารไม่กี่เดือนก็ได้แต่งเมียแล้ว
จริงปะเนี่ย
ถ้าสนใจเข้ามาเลยเดี๋ยวเราจะมอบยศให้ตรง
ได้เจ้า
ทำยังไงครับ
นี้เลย มาใกล้ๆกัน
เฮ้ยมานี่
ใกล้ๆนะเจ้า
มานะเข้ามาใกล้ๆตรงนี้เดี๋ยว
เฮ้ย
ขอ10 หมื่นนะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ประธานยศมาเลยจะได้ไปสักที
ไอ้บัลไล
อะไรอ่ะ
มึงลงมา
อันนี้เรียกชื่อเขาเหรอ
ก็เจ้าเขาเรียก
ไม่ใช่ด่ามันด้วยเรียกชื่อมันด้วย
ทำไมอ่ะ
มึงลงมา
ก็เจ้าเขาเรียก
โอ้โห
เจ้าเขานั่งข้างบนคนเดียว
เจ้า
ไม่รู้ไงไม่รู้
นี่ถือฉันไหมเนี่ยถือฉันไหม
น่าจะมึงไปจับไปต้องไปตัวเขาอีกทำไมเป็นคนแบบนี้
นี่ไม่ได้ถืออะไร
ก็เขายังไม่ได้ว่าอะไรกูอ่ะ
มึงเนี่ยแม่งชอบมาลงกับคนอื่นทะเลาะกับเมียแล้วอะ
มันไม่เกี่ยวกันนะ
ลงมา
แล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ไปจ้ะ
เจ้าเขาเรียกกูไม่
ว้า
เอ้า
เฮ้ยผ่านหัวเจ้าไปแล้ว
สงสัยจะทะเลาะกับเมียจริงๆอ่ะ
ทำไมล่ะ
โอ้หน้าคว่ำเลย
แม่
หน้าคว่ำหน้างอ
ไอ้แมวเซาด้วย
เขาเห็นนิ้ว
ลงมา
เออ ยืนก้มหน้าอยู่นะ
คนไหนจะเป็นหน้าคว่ำอยู่ได้
มาจับต่อกัน
จะขำสิ
เดี๋ยวมอบยศให้
ฮะ
จับต่อกันเหรอครับ
จับต่อกันแล้วก็
เฮ้ยเจ้าบอกให้จับต่อกัน
ตั้งใจนะตั้งใจ
ครับ ตั้งใจด้วย
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
เฮ้ย มึงถวายสังฆทานไง
ก็เขาบอกให้จับต่อกันนะ
ไม่ใช่ก็หมายถึงรับยศทีเดียว
เขาบอกไม่รู้ไร้สาระติ๊งตอง
เออ ขอโทษขอโทษ อ่ะประเคนเลย
แน่ เกไหนไม่ได้
โทษทีเราเคนลิ้มน่ะ
เธอ
เอลิม
ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธาน จะขอมอบยศให้กับ บัญชา แล้วก็ บรรลัยไวยวอด
อันนั้นอะไรอ่ะ
เป็นยศ
อ๋อยศบรรลัยไว้วอด
เติมให้
ขอพระทัยใจเจ้า
แย่ว่าเก่า
ให้เป็นทหารรักษาพระองค์นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปรับไว้ซะตอนนี้บัญชาบรรลัยไวยวอดเนี่ยมียศเป็นทหารแล้วแต่ว่า ไม่ต้องอยู่กับเราเทพประธาน
อ้าว
เพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจจะให้เจ้าทั้งสองคนเดินทางเข้าสู่แผ่นดินเสรภูมิไปคอยรับใช้เสด็จพี่เทพราชเพราะเราเชื่อว่าสักวันหนึ่งภัยอันตรายเนี่ยต้องมาใกล้ตัวเสด็จพี่เทพราชอย่างแน่นอน
แล้ว เจ้าครับพวกผมเนี่ยเป็นคนบ้านนอกคอกนาเข้าไปเนี่ยเขาจะเชื่อเหรอครับว่าผมเป็นทหารแล้ว
อืม
ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ
ก็จริงนะ ถ้าอย่างนั้นเราจะเขียนจดหมายให้กับบัญชาไปก็แล้วกันและบัญชาเนี่ยนำจดหมายนี้ไปให้เสด็จพี่เทพราชท่านได้ทอดพระเนตรเสด็จพี่เนี่ยจำลายพระหัตถ์เราได้แน่นอน
ครับ
เออแต่ว่าเรา
ไม่มีเขียน
พอจะมีกระดาษ ปากกาติดตัวมาบ้างหรือเปล่า
ไม่มีในขนมไม่มีเจ้า
งั้น ไปเอามาให้
อ๋อมีน้ำใจนะเนี่ย
ผมเป็นคนขยันครับ
ไม่ต้องเอ่ยปากเลย รีบไปหาเร็วๆหน่อยมา ระวังระวัง
ไม่ร่วงวะเจ้าค่ะไม่ล้มไม่ล้มหลัดดี
อ๋อเหรอ อ่ะเขียนเสร็จแล้ว
ไม่ทำท่าเขียนซะหน่อย
อะไรไม่รู้เนี่ยงงๆก็เลยให้ไปก่อนนะไว้เสด็จพี่ท่านอ่าน
ครับจะเอาไปให้พระองค์ท่านเทพราช
เทพราช ระวังตัวด้วยเราฝากเสด็จพี่เทพราชด้วยนะบัญชาบรรลัยวายวอด
ไม่ต้องเป็นห่วงฝ่าบาท
ชอบชื่อวะ
ยศใหญ่
โอ้
ฝากเพื่อนด้วยนะ
ในผงอยู่นี่นะ
จ้ะ
เสด็จพี่คงดีใจได้บรรลัยจะไปเยือนแล้ว
เขาเชื่อ รักรักรักนะเนี่ย
รัก
มันเพื่อนรักเลยนะเนี่ยเจ้า
เดี๋ยวต้องจากกันแล้ว
ไปเจอกันเมื่อวานนี้เจอกันเมื่อวานสั่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในเมืองก็ได้เจอกัน
ไปบรรลัยไปก่อนนะ
โชคดี
เออโชคดีเพื่อน
บรรลัยไว้ว่า
ไอ้ผม
อะไรจ๊ะ
มีเบอร์ไหมล่ะมีเบอร์ไหม
มันก็มีบ้างเวลาที่ไม่ได้นอนน่ะ
มีเบอร์ ไม่ใช่เบอร์สมองอย่างนั้น
อะไรล่ะที่
จะโทรหาอาเซ่ มีไหมล่ะมีเบอร์ไหมล่ะ
ไม่มีไม่มีมีเฟซบุ๊ก
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาขอใหม่
เอา
ไปแล้ว
ถวายบังคมอะไรเนี่ย
เฮ้ยผม มีลายไหมล่ะลายก็จะดีนะน่ะ
มันก็มีลายแถวแถวตูดแต่เอาไหม
มันคนละลายกันลายแชทลายแชท
เอาอะไร
ไหนเอามาสแกนหน่อย
ลายแชทกูจะเอาลายแชท
ลายแชท
ลายแชท
มีแชทเดียวลายแชทไม่มี ไม่มีลายแชทเหมือนมึง
เอางั้นเดี๋ยวค่อยขอแล้วกัน
ไปแล้ว
อาเจ้าฝากผมด้วยนะเจ้านะ
โชคดีโชคดี เป็นไงเพื่อนเขาได้เป็นทหารแล้วและเราล่ะในผงอยากจะเป็นทหารไหม
อยากเป็นสิพระเจ้าค่ะ
ได้เลยพอดีว่าเรารู้สึกถูกชะตากับในผงเป็นพิเศษเดี๋ยวจะมอบยศพิเศษให้เลย
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
อ่ะตั้งใจนะ เราจะมอบยศให้ ทำเหมือนกันเลย
โอ้โห
ขยับมาใกล้
ทำท่าจะได้เป็นนายพลได้
ๆอ่ะ ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธาน อุ้ย อุ้ยขอโทษเจ็บไหมนะ
ก็ได้เจ็บไหมเจ็บสิพระเจ้า
เต็มหัวเลย เจ็บหรือเปล่า อะไรอะไรในผงเป็นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อะไรน่ะ
สีทอง สีทองตายแล้ว
สีทอง ในผงสีทองคืออะไรอ่ะ
เห็บหมา
เห็บหมาเหรอแล้วมาอยู่บนหัวได้ยังไงเนี่ย
ก็เลี้ยงหมาตัวหนึ่งพระเจ้าค่ะ แล้วนอนหนุนหมา
โอ้มีลูกด้วยกันหรือเปล่า
สองตัวไม่มี หมาตัวผู้ สีทองตายแล้ว สีทองไม่ได้จะดีเจอเลย เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นเพื่อนกันนะ ขอไฟพระราชทานเผาสีทอง
ตัวแค่นี้เอง อยู่กันมาหลายปีแล้วสิ
ใช่พระเจ้าค่ะดีนะยังเหลือทุ่งเศรษฐีอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยพระบาท
อ๋อ อะไร
กัปตันเขาโบกมือให้ไม่เห็นไง
โหนี่ตาสายตายาวขนาดนั้นเลยเหรอ นี่มาเรื่องของเราดีกว่าโทษทีพอดีว่าเราจะวางไว้บนบ่าแต่ไปโดนหัว
เจ้าค่ะ
เอาใหม่นะ ตั้งใจ ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธาน
เฮ้ย จะประหารหรือเปล่า
จะวางเนี่ย จะขอมอบยศให้กับนายผงเป็นมหาดเล็กติดสอยห้อยตามเรา นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ขอเดชะ จะติดก็ให้ติดไปเลยไม่ต้องห้อยได้ไหม
ทำไมล่ะ
เอ้าก็พระองค์ท่านทรงงานบ่อยแล้วก็ไปอัดรายการนู้นรายการนี้แล้วก็ผมชั้นห้อยอยู่เนี่ยไม่แขว่งตายเลยไงล่ะ
โอ้ไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ใช่แบบนั้นเข้าใจผิดแล้วเราหมายความว่าไม่ว่าเราจะเสด็จไปที่ใดจะมีนายผงเนี่ยติดตามไปอย่างใกล้ชิด
ทหารคนสนิท
ทุกสถานการณ์
เจ้าค่ะ
แต่เราจะขอปรึกษาอะไรสักหน่อย เราจะต้องเดินทางเข้าสู่แผ่นดินโรมวิสัย เป็นแผ่นดินของพระเจ้าอาเดชอุดมเพื่อที่จะไปแต่งงานกับพระคู่มั่นขวัญชนก แต่ว่าเราน่ะจะเดินทางอย่างไรโดยที่ไม่ต้องมาคอยระแวงระวังศัตรูจะมาทำร้าย นี่เป็นแผ่นดินเสนาภูมิและมีพวกโจรนำมาดักปล้นดักฆ่าเราได้เลยนายผง
เจ้าค่ะ
เราจะทำยังไงดี
ก็ เราต้องปลอมตัวพระเจ้าค่ะ
ปลอมตัว
ปลอมตัวไปเลย
เราจะปลอมตัวเป็นอะไรดีลุงพลป้าแตน
ไม่ได้ออกงานบ่อย
ไม่ได้ทีนี้ก็เป็นที่สนใจอีก
เป็นที่สนใจเราปลอมเป็นขอทานดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ปลอมเป็นขอทานเลย
อือฮึ
แล้ว เป็นขอทานทำไมถึงต้องเป็นขอทานด้วย
อ้าวก็เป็นขอทานเนี่ยเราเป็นขอทานไปใช่ไหมเราต้องเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งนะแล้วขอไปเรื่อยขอไปเรื่อยขอไปเรื่อยถ้าเกิดคนเข้าใจดีสงสารเขาก็ให้10 บาท20 บาทกว่าจะถึงอีกเมืองหนึ่งเนี่ยแล้วก็ได้หลายบาทอยู่นะพระเจ้าค่ะ
ก็จริงเหมือนกันนะ คนคงไม่คิดว่ากษัตริย์อย่างเราเนี่ยจะเป็นขอทานไปได้ถ้างั้นเราเดินทางกันเลย
ใช่ เชิญเสด็จ
เราสองคนเดินทาง
ได้เครื่องแล้วตอนนี้พระองค์
เดิ นทางมุ่งหน้า เข้าสู่ เมืองพระเจ้า เดชอุดม
เป็นเจ้าไปไหนมาไหนก็ต้องมีบทบาท ข้าพเจ้าได้เจ้ามาเป็นเพื่อนข้าพเจ้าดีใจมาก พระพุทธเจ้าข้า ยามที่ข้าพเจ้าเสด็จไปทางไหนเจ้าจะต้องติดตามตลอด พระพุทธเจ้าข้า เพราะว่าเรายังหวาดกลัวคนติดตามเอาชีวิต พระเจ้าข้า แต่ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นเจ้าสักครั้งหนึ่ง ได้พระเจ้าข้า เฮ้ย
สม